สวัสดีค่ะ กับเช้าวัน พุธนะคะ ลืมวันลืมเวลานะคะ แต่ไม่ลืมท่านผู้ชมนะคะนี่สวัสดีค่ะกับเช้าวันพุธนะคะที่ 20 นะคะ ถูกต้องไหมคะวันที่ 20 นะคะพฤษภาคม 2563 นะคะ เป็นไงบ้างคะกับอากาศยามเช้าของแต่ละจังหวัดนะคะ สามารถบอกกันได้นะคะเนาะที่สำคัญนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องนะคะ ลงข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ วันนี้เจอหน้าหนูอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้อง แปลกใจนะคะ ว่าคำนวณอะไรนะคะ มีแค่อย่างเดียวเลยค่ะ คือฮานอยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาสลับที่กัน เราจะไม่พูดฮานอยธรรมดาก่อน เราจะพูดฮานอย VIP ก่อนดีไหมคะ เผื่อจะมาบ้างนะ เปลี่ยนเป็นเคสบ้างดีไหมคะ <laughs> เนาะ มาค่ะ เรามาดูซิคะว่าผลน่ะฮานอยเมื่อวานออกอะไรนะคะฮานอย VIP นะคะ เมื่อวานที่ 19 นะคะ 3 ตัวบนออก 026 นะคะล่างออก 49 นะคะ เข้าวิ่งรูทนะคะ 6 มาค่ะ ยินดีด้วย ตบมือค่ะ เรามาดูสิคะว่าวันที่ 20 เนี่ย ฮานอยเด่นแรกนะคะ อะไรจะมาก่อนกันนะคะ เด่น 5 รอง 6นะสลับที่กันไปนะคะ เน้น 54 56 57 มั่นใจในตัวน้องเอ๋นะคะ ตามต่อนะคะ ลอง 67 64 63 ต้องหนักแน่นนะคะ ทุกคำนะคะ กัน 5 9 6 8 ต่อด้วย 3 ตัวนะคะ 4 6 7 5 6 4 8 5 7 นะ แล้วเราก็จะมาต่อกันด้วยฮานอยธรรมดา ลองเปลี่ยนดูบ้างเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นนะคะ มาค่ะ 19 พฤษภาคม 2563 ฮานอย 2 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนออก 600 นะคะล่างออก 15 วันนี้นะคะ วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 นะ มั่นใจมากตัวเดียวไปเลยนะ ไหนๆก็วิ่งมาตลอดนะ เราลองมาตัวเดียวสิ ว่าวันนี้จะมาหรือเปล่านะคะ เด่น 8 นะคะ เน้น ไม่มีรองนะวันนี้เน่วันนี้มาแปลกมาตัวเดียวนะคะ มาให้แบบว่ารู้แจ้งแบบว่าคืนกันไปเลยนะคะ ถ้ามาก็คือมาเลยนะคะ 8 4 81 89 ลอง 83 87 85 กัน 82 80และ 88 นะ ท่านผู้ชมลองไปรูทเอานะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดู3ตัวกันต่อนะคะ จะไม่รออะไรแล้วนะ 8 9 8 2 9 8 0 8 2 นะคะ จบไปแล้วนะคะกับการวิเคราะห์นะคะฮานอย VIP และฮานอยธรรมดานะคะ รับชมจนจบชื่นชอบสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็ทำเต็มที่นะคะ แต่ละจังหวัดเป็นไง อากาศเป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้นะคะก็ ไปไหนมาไหนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูก็ ตั้งใจนะคะว่าออกจากบ้านนะคะ ยามเช้านี้นะคะ ถ้าอากาศดีฝนไม่ตกนะ พายุไม่มานะคะ ก็จะไปทำบุญนะ ให้กับท่านผู้ชมนะทุกท่านนะ จะได้มีความสุขนะคะ ราบรื่นทำอะไรก็ราบรื่นนะคะเนาะขอให้เฮงๆรวยๆมีความสุขการทำงานนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็สวัสดีค่ะ